อือฮึ <laughs>
อะไรวะ มาแวว
มาถ่ายพ่อค้าครับ อ๋อ
อ้าวถอยมาให้น้องใส่กล่องเอาไปน่ะ
Thank you.
พี่ห่วยปะน่ะ
บัว
อันนี้ใส่กล่องมาเอากล่องมากล่องหนึ่งนี้ไหม
No. หนึ่งกล่อง ไปใช้เนี่ยข้างบนมานั่งเล่นกัน รถผู้ใดเนี่ยบ่แม่นรถลุงบุญเลยนะ
ไม่ใช่ไอเดียวมันไป ตัดหญ้าหน่อย
อืม
โอ้เจ็บแผล
ใครว่าเช่าแล้ว
ยกแขนก็ไม่ขึ้นเลย
มันยังเคสอยู่บ่
เออมันเคสตรงนี้
พี่ทำไมไม่ซื้อเบียร์มาให้ด้วยจ้ะ
จะรู้ไหมล่ะ
โอเคเจะของกับว่านะจ๊ะ
โอ้ยอายจากของเดียส้มจากของ
<laughs> วิดีโอครับอะไร
ครับผม วันนี้
กระทายคากทายแน่เนาะงานกับว่าพาเฮ็ด
มาสูบน้ำแล้วก็มาเอาหญ้าแล้วก็มาซ่อมข้าวยังไม่เสร็จนะ แล้วก็
มาจอมเบ็ด
ไม่ แว่นหายอีกแล้วแว่นหาย แว่นตาอายหายอีกแล้ว3,700ไปแล้ว
แว่นหายเลยดิ
แว่นเรแบนอายไปแล้ว
น้ำหาไป3,700
เออ
จำน้ำกันเลยจ้ะ
สารตัวเอง
แต่ยางหายเอาดิ
มันหนีมันยางมาตั้งแต่หนีมาลงน้ำหันแล้วก็มายางมาซื้อหนีแล้วของมาว่างไว้เอาตะไคร่มาว่างไว้หนี แล้วก็ลงไปหันไปอุดน้ำหัว บัดนี้ขึ้นมาบรรลุตัวว้ายแว่นตาสันเดี๋ยวสั่น
ใช่ผม
ยางน้ำหาหมองเก่าที่บ่ได้
<laughs>
มันลง
ก็เป็นลงเทน่าบ่
นี่อยู่นี่ก็บังหัน ก็บังขางรถน้องเทศล่ะ
หายไปทางไหนวะดิ
แล้วมันเดี๋ยวเบิ่ง นี่มันมีท่านล่มง่มอยู่ หันกับท่านลงง่มอยู่ต้องเอาแสะมาสอน เห็นอะ
แม่นครับ
เฮ้มาไหนเนี่ย เฮ้ไหมสวยไหมสาดสวยไหม
สวย
เรือกิตตี้สวยไหม
มีศาสตร์ปะไรครับ
ของเซเว่นอีเลฟเว่นนะ เดี๋ยวแต่ตังค์ใส่
เอานี่แลกเอาอ่ะ
สแตม
เอาสแตมแลกอ่ะ
เมื่อกี้เท่าไหร่คะ
100
ปาสิสร้างเบียร์จะยุยาเสียบ่ไปเสียค่ะ
ไม่สั่งเลย ก็ให้ส้มไปซื้อมอเตอร์ไซค์อยู่
ก็ไปซื้อไหมพักผ่อนไหมนั่งนี่ไหม ไม่ต้องหรอกซื้ออันนั้นแล้ว
ซื้ออะไร
200 100นะ จะกินด้วยไหม
<laughs> หล่น เท่หล่น
เดี๋ยวเขาเติมลงเรื่อยๆกะกินก่อน
เทแต่น้ำลง
แต่งเทละหน่อยเนาะ
ยังไงก็โทรหาอีก
ซดน้ำมันก่อนไง
มาสดที่ละ
เดี๋ยวจะไขค่าเลขเขาอีก สร้างปลาเผา กินปลาเผา ไม่ใช่ปลาเผาซื้อเบียร์มาให้เผา จ่ายแล้วนะถึงเสียเบ็ดทวงนะ ตังเหรียญน้อยจ่ายน้อยๆละกินละร้อยนะ ชาวนา
ชาวนาเลย
เงินหมด หวยกิน หวยแดก
หวยอะไรออก777อะไรนะ
99997
999 997โอ้โห
9 9 9 9 9 7โอ้ยถ้าเป็นสันเห็นนะถ้ามาขายฉันก็สิซื้ออยู่เพราะว่าเลขมันเก่าค่ะเก่าแน่นะเนาะผู้ใดเห็นเขาก็อยากซื้อเด้เนาะเฮาบ่เห็นไงเพราะว่าเฮาบ่ได้เห็นเขามาขายบ้านเฮาเขาขายทางอื่น
9ได้ 9 ดี
แม่น
ถ้ายังเพียงไร่นี่ได้ว่ามันไปสองใบแล้วมันไปใส่อีกใบหนึ่ง
พี่เทถ่ายข้าวหรือยัง
ถ่ายแล้วครับผม
นี่กินทั้งปลากินทั้งส้มตำเอามันก็ยังหน่อยเลยล่ะน้ำมันหลายตี
อ่า เราก็แบ่งผักออกทีละหน่อย
สดน้ำมันได้มันอ่ะ ถ้วยก็ไม่ได้เอามาได้หรือเพราะว่า
ไปละ
ครับ
ไม่นั่งก่อนเหรอพี่
ไม่เอา
ผักบุ้งอ่ะต้องไปเอาคันนั้นอ่ะไปดูสิ
บุ้งเขาฉีดยาเปล่า
ไม่ข้างในไม่ฉีดแต่ตรงบนนี้เดินไปดูสิเดินไปเนี่ยช่องที่สองเนี่ยที่คันเดาเนี่ยคันเก่าเนี่ย
อันนั้นเขาทำอะไรน่ะแตงเหรอ
ตะไคร้กับตะบะฮุงจ้ะโอ้ไม่ใช่อัน
ไม่ค่อย
ชาวนาพักผ่อนจ้ะตอนนี้เมียแห้ง
เขาปลูกแตงปลูกบกบัวปลูกบกบัวลุง
เหนื่อย โอ้ส้ม ส้มหน้าเมียนสวยจังนะให้แม่เอาแป้งมาให้ป้าไรบ้างเลยนะเหงื่อไหลทยอยเนี่ย
มีอะไรใครย้อยอยู่ดิ
สูบน้ำทั้งวันนะ
แล้วไปขายของไหมวันนี้
ไปมาแล้ว
ไปครับ ไปมาแล้ว
ได้ปะ
ไม่ ต้องฝึกอีก ต้องฝึกอีก กลยุทธ์ยังไม่ถึง
อะไรยังได้แค่ติ๊บติ๊บ
เออ
เดี๋ยวลูกปูนจะประเดิม
ขายให้ลุงบุญกับป้าสุนเลย
ขายเมื่อวานแล้วครับ
ลุงกับป้าสุนไม่ค่อยเท่าไหร่
อันนี้บ่ต้องลงเฟซจ้ะ
ไม่ลง YouTube
โอ้กูด่าเฮียแตกเฮียแตน
เพราะว่ามันมีของนำบ่อยากให้ลงเฟซจะเป็นเพิ่มกับน้องนี่นี่
คือสาดเห็นมั้งนั่นแม่
รู้แล้วไม่ต้องพูดหรอกเพราะเสียงมันออก
สุกสุกแล้วก็สาด
เสียงมันออก
แต่ก็ใส่เสียงเพลงไปติ๊งติ๊งดิ้งดิ้ง
มันเท่ถ่ายแต่ปลาไหลเหรอเท่
ไม่ใช่
พี่จี๊บอะไรไปถางมันไม่ไปเผื่อถ่ายปลาไหลปลาไหลไปถางปะถ่ายปลาไหลถางปะ
ไม่งั้นก็ไม่ได้ยินเสียงพูดดิ ครับ
ถางหญ้าแป๊บหนึ่งปะ
ไป
ไปพายไปไล่ทางเนี่ย
ไป
เปลี่ยนที่